เมื่อวานผมยังบอกให้เพื่อนเห็นห้องพักผมนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นกีบนะฮะก็โอเคครับที่พักนะฮะเตียง แอร์ นะฮะมีครบครับกับที่พักบ่ฮอดสามร้อยนะ นะฮะ โอเคอยู่เลยครับ เอา ประมาณนี้ครับที่พักกะของผมแต่ละที่แต่ละที่กะ เส้นทางการเดินทางของผมมื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปที่บ้านน้องตุ๊กวิถีลาวก่อนไปกินข้าวก่อนนะครับมื้อนี้เพื่อนจะพาผมไปที่หมู่บ้านแถวๆนี้แหละนะครับเบิ่งหมู่บ้านเก่าๆนะครับหมู่บ้านของคนลาวจริงๆเลยนะฮะอยู่ภายในเมืองนี้แหละนะครับอยู่ในแขวงสะหวันนะเขต เจอกันอยู่บ้านน้องตุ๊กครับ โอ้ยแดดเปรี้ยงเลยมื้อนี้ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นี่ครับ แดดเปรี้ยงเลยเมื่อคืนนี้น่าจะมีห้องผมห้องเดียวนะ แดดฮ้อนเปรี้ยงเลยครับสำหรับมื้อนี้ <laughs> โอ้สุดยอดเลย บ่อนพัก มาเที่ยวเมืองนองเอาพักได้ครับ ไปไป กินข้าวกันครับ โอ้สบายดียามเช้าบ่าวตุ๊กสบายดี เมนูนี้ไก่ <laughs> เอากินน้ำกันเด้อ โอ้เพิ่นกำลังเอ็ดแหนมฟ้านไปเบิ่งกันนะ
แหนมง่วง
แหนมโง่บ่หมูแม่นฟ้านบ่โอ้แหนมโง่ธรรมดานี่
แหนมงัวบ้านเฮา
แหนมโง่
โดย งัวลาดงัวลาด งัวล่า
โอเค โอ้จะเอ็ดขายอยู่นี่คู่มือกันบ่นี่ โอ้เปิดร้านขายห้อย
พูด บุกบุกนี่แดด
อันนี้ ขี้เล็กบ่นี่
บอน
บอนบอนอ๋อ
จนทายดีบัดแล้วแต่เช้า
อันนี้ หน่อไม้โอ้ยเบิดแล้วเนาะ ขายดี <laughs> โอ้แดดสุดยอดเลยครับวันนี้ อ่าสองโมงนี้เจอแดดเลย เมืองนองนะครับเมืองนอง ออกไปทางพี ทางพีไป ทางไหนเด้อทางพุ้นบ่ทางพุ้นไปสารวันครับไปสารวัน เส้นทางตรงเมืองนองนี้สามารถเชื่อมโยงกับแขวงสารวันได้แล้วก็ลัดออกไปทางอัตตปืนนะครับจำปาสักไปได้เบิดเลยนะครับ เชื่อมโยงได้หลาย แขวงเลย โอเคเดี๋ยวเธอนานะครับ ถ้าลงใต้ผมก็น่าจะมาใช้เส้นนี้ก็ได้หรือว่าจะวนเป็นวงกลมออกมาทางตรงนี้ก็ได้นะครับติดตามเส้นทางการเดินทางนะฮะ อาจจะลงลาวไตในอนาคต <laughs> แต่มื้อนี้อยู่ที่เมืองนองซะก่อนนะครับกินข้าวครับ
วันนี้เช้า มันจะ เป็นมือ
ไข่เอ่อนกกระทานะครับนกกระทาทอด อันนี้นกกระทา
ปิ้ง
อืม ไข่ อ้อมบ่อนครับแซ่บแซ่บครับอ้อมบ่อนเนี่ย
อ้อมบอด
ผู้ใดเอ็ดอ้อมบ่อนเนาะคือเอ็ดแซ่บแท้ ปาด
แล้วเว้ย
ยอดเลย เอามาซิมได้เด้ออยู่เมืองนอกฮะอ้อมบ่อนฮะ
นะครับ
อืม อ่าเดี๋ยวอัดน้ำมันก่อนครับ เมืองนองนะครับบืดน้ำมันเลยฮะมาเล่นเมืองนองอันนี้ปั๊มน้ำมันใจกลางเมืองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดมาพี่อืม จืดจืด เติมน้ำมันแหน่ โอ้คือดีรถงามแท้ เปลี่ยนกันปะ เปลี่ยนปะ <laughs> โอ้อย่าไปยกล้อข้างในได้นี่ อัดเต็มถังเลย แอดสั่ง สตาร์ทได้บ่ เต็มถังเจ้าเต็มถังโอ้เอาสตาร์ทโซ่ดู สตาร์ทโซ่ดู
ยุ่งยุ่งแล่น
ยูแลนบ่ โอ้ ยกล้อดู ยกล้อ <laughs> อ่าเดี๋ยวอัดเต็มถังแล้วฮะแล้วก็เดินทางต่อเด้อไปเด้ แอดสั่งนะฮะแอดสั่งใส่เต็มถังบืดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ บืดแล้วโอเค ให้มันพอดีเป๊ะเลยโอเคครับโอเคเจ้าโอเคครับบ่าวตุกฮะ ก็จะพาเฮาไปเบื้อง หมู่บ้านแถวเมืองนองครับ ก็จะผ่านแถวแถวแก้งลิ้น ผมก็บ่เคยมาดอกนะครับตอนแรกว่าจะไปแก้งอะล่องไปเบื้องสะพานไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่พังครับเจอใส่น้ำนะครับพัด พัดหนีเบิดแล้วเพิ่นบอกว่าเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าช่วงที่สร้างนะฮะช่วงที่สร้างสะพานที่ผมจะมา มาร่วมสร้างสะพานนำนะครับ เซเลนองครับซ้ายมือนี่เป็นสายน้ำเซเลนองเซลานองเซลานองนะฮะ น้ำแดงแดง เห็นเขาว่า ช่วงนี้มันน้ำหน้าน้ำลาก เอาละครับเส้นทางการเดินทางนะฮะ ก็จะมุดน่าจะมุดเข้าป่านะครับ ก็ต้องตามตุกไปฮะ ตุกวิธีลาวอู้สะพานเหล็ก สะพานเหล็ก แถวนี้บอกไว้ก่อนว่า หมู่บ้านชนเผ่านะครับหลายครับหลายหมู่บ้านชนเผ่าตะกี้ก็มีชนเผ่าผู้ไทยอาศัยอยู่ตั้งแต่ปราบหอนะครับกับบดหอมาปราบหอก็ได้มีการฟาดตอนเอาชนผู้ไทยนะครับเมืองพินเมืองว่างเมืองนอกนะครับเข้าไปอยู่ในประเทศไทยก็ได้แค่ ซื้อเรือแต่ซื้อเขาวะเห็นน้องตุ๊กวะเรือแต่ซื้อเด้อหมู่บ้านผู้ไทยจริงแต่ว่าชนเผ่าอยู่เป็นชนเผ่ามะกองนะฮะแต่ชนเผ่าผู้ไทยนี่โยกย้ายถิ่นฐานเข้าประเทศไทยไปเบิดนะครับ เรือแต่ซื้อของหมู่บ้านเท่านั้นนะฮะ หมู่บ้านผู้ไทยแต่ว่าแต่ว่าคนอยู่นะหมู่แมนผู้ไทย น่าจะเป็นในช่วงขององค์เจ้าฟ้ารัชกาลที่สามนะครับที่ยกทัพปราบหอแล้วก็ได้เกณฑ์ ไพร่พลนะครับกับประเทศไทย โอ้ทางแว่บ่ โอ้ไปเมืองนองบ่นี่อาล่องอ๋อแก้งอาล่องนี่ อ๋อแก้งอาล่อง จะเข้าไปแก้งลิมโอเค แก้งลิม ยูคาลิตัส เมนเมิดเลยนะฮะเนี่ยต้นยูคาครับ ปลูกขายต้นเนาะน่าจะปลูกขายต้นครับ ต้นยูคาลิตัสนะฮะ บ่ได้เห็นดนละบ้านเฮาบ่มีแล้วครับ มีอยู่กับน้อยกับน้อยหลาย บ้านตะกอบ้านตะกอ บ้านตะกอนะฮะ แบ่แบ่ ทั้งแบ่ทั้งโง่ บ้านตะกอ โอ้เฮินก็ยังเก่าๆอยู่เลยนะ ออกมาละแวกนี้ก็ยังเก่าๆอยู่นะเป็นหมู่บ้านชนเผ่า โอ้ บ้านนี้ก็คักอยู่ได้ นะฮะเป็นหมู่บ้านชนเผ่านะ บ้านตะกอ เริ่มจะเข้าไปได้เส้นทาง นะครับเส้นทางสายชนบทแล้วนะฮะเราจะเห็นหมู่บ้านต่างๆนะครับที่อยู่ ห่างไกลนะครับออกมาจากตัวเมืองเล็กน้อย หมู่บ้านต่อไปเป็นหมู่บ้านโละนะฮะหมู่บ้านโละ บ้านโละนะฮะโละนะฮะหมู่บ้านกับบ้านก็ยังเป็นเพื่อนไม้ไผ่เพื่อนไม้นะครับ กันเต็มอยู่เป็นหมู่บ้านชนเผ่าครับ ช่วงนี้กับชาวบ้านก็น่าจะบ่อยู่ครับว่าไปเอ็ดไฮเอ็ดหน้าเอ็ดสวนนะครับอาชีพหลักของชาวบ้านทางนี้ก็เอ็ดไฮเอ็ดหน้า เอ็ดสวนนะฮะเอ็ดไฮเอ็ดหน้าเอ็ดสวน โละ ฮะ อะไรก็ กลายไปเลย บตุกว่ากลายไปเลยกลายไปเลย อันนี้เป็น ในเส้นทางที่เดินทางผ่านนะครับก็จะผ่านหมู่บ้านของชนเผ่าต่างๆนะครับที่เขาอาศัยอยู่ภายใน แถวนี้นะครับเมืองนอง จะจะมีหลายหมู่บ้านอยู่ จะมีหลายหมู่บ้านอยู่ก็เป็นหมู่บ้านที่เฮาแบบว่าบ่เคยเห็นแล้วอะนะผมมาบ่เคยเห็นแล้ว หมู่บ้านสร้างด้วยไม้บางบางหลังก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ มุ่งจาก มุ่งใบตองคอนะฮะจะเห็นพบเห็นค่อนข้างจะหลายในใน ในช่วงเส้นทางเส้นทางการเดินทาง ตรงนี้นะครับ เขาอันนี้ก็ดีแน่นะเขาสร้างสะพานเอ่อสะพานปูนนะครับเอาไว้ละ ถ้าส่งน้ำมากอะน้ำก็จะท่วมไปเลยแถวนี้ แก่งน้ำนี่ สบายดีวัยรุ่น โอ้ทางมันเจอฝนเนาะ เจอฝนมันก็เลย ขี้ตมอะขี้ตม <laughs> เราต้องได้ลบโง่ด้วยนี่เนาะ เจ้าถิ่นเขาเป็นเจ้าถิ่น <laughs> อู้ยโง่เท่านี้ลายแท้ ปักห้าสิบตัวบ่ได้นี่ ปาด อู้ คือโลยแท้โง่ลายตัวแท้เศรษฐีได้นี่ ปาด <laughs> โง่ลายขนาด เศรษฐีเมืองลาวย้อยๆเลยเนี่ยโอ้โอ้ขี้ตม โอ้มีบ้านคนอยู่ตัวนี้เนาะบ้านอย่างก็บ้านท่าเท่บ่บ้านท่าเท่เป็นหมู่บ้านชนเผ่าครับ ใส่เฮิรนแอมฝา ใบตองเออเบอร์เฮิรนไม้ไผ่ฮะไม้ไผ่ มุง สังกะสีเฮิรนไม้ครับเฮิรนน้อยๆมุงสังกะสีเป็นเฮิรนชนเผ่าฮะ โอ้โอ้มีรถมาอยู่ตัวนี้เนาะเฮาจอดดีกว่า เป็นหุ่นใดครับ หุ่นใด ฮ่าฮ่า มาใดตัว มาละเศรษฐีโง่ เศรษฐีงัว ห้าสิบตัวละเบิ่งส่งนะห้าสิบกว่าตัวละ เฮาสิ ลุยเลยไปเลยบ่ โอ้ยเกรงใจเพิ่นเด้ <laughs> ขอโทษเด้อ <laughs> โอ้ <laughs> เศรษฐีโง่ตัวนี้โอ้คักคักโง่หลายเท่านี้เขาเลี้ยงโง่หลายครับ ตอนโง่อาชีพเขาตอนโง่ สบายดี ใส่สูตรได้อยู่นี่ใส่สูตรใส่สูตรมันเลยโง่ เข้ามาอีกหมู่บ้านหนึ่งครับอันนี้เป็นเล้าเข้า จะหมู่บ้านอย่างน้ออันนี้เนาะ ก็ยังมีคนอยู่อยู่ฮะอยู่อยู่ก็บ่ได้ไปเอ็ดไฮเอ็ดสวนกัน บ้านอย่างเนาะ ก็ บาตุกว่าจะผ่านหลายหมู่บ้านอยู่ครับ ก็จังซี่แหละก็จะเห็นหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็ หมู่บ้านที่ การสร้างเฮือนนะครับก็ยังเป็นแบบทรงโบราณอยู่อู้ทรงพุนก็ยังเป็นเอ่อมุงจากอยู่ครับตัวนี้ยังมุงจากอยู่มุงจาก ฝาไม้ไผ่นะครับแอมฝาไม้ไผ่ พบเห็นได้เลยแถวนี้นะฮะอู้เข้าไปข้างในอีกแห่งหลายฮะ เข้าสิเข้าไป ย่างเข้าไปเบื้องเลยบ่ได้ครับอันนี้ต้อง ต้องรู้จักคนขออนุญาตนะครับขออนุญาตซะก่อนเพราะว่ามันเป็น เฮือนของคนอยู่นะครับ เป็นเฮือนของชาวบ้านนะฮะ ย่างเข้าไปเบื้องเลยนี้ อาจจะถือหาย <laughs> นะครับต้องได้ขออนุญาตซะก่อนเด้อ ผมก็ขี่ผ่านครับช่วงนี้ขี่ผ่านเดี๋ยวหมอตุ๊กจะพาเข้าไปอีกหมู่บ้านที่ที่บอกว่าจะไปฮอดนะจะไปหมู่บ้านชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะครับจากชนเผ่าอย่างเดียวติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับของพวกเรา ภายในเอ่อเส้นทางชนบทนะครับชนบทในสปป.ลาว กับเบิ้งกันไปเงี้ยวๆครับ ปึ๊บ อืม บ้านไก่สอนตั้งห้างบ้านไก่สอน โอ้อันนี้ก็เป็นทางเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนครับโรงเรียนประถมสมบูรณ์ ไก่สอน โรงเรียนประถมสมบูรณ์ไก่สอนช่วงนี้นักเรียนปิดเทอมครับก็จะนั่งเล่น เต็มอยู่แถวนี้แหละหมู่บ้านอย่างน้อนี่ โอ้บ้านหลังนี้กันยังแบบ โบราณโบราณอยู่ครับ ก็จะพบเห็นง่ายๆเลยครับบ้านทรงนี้สองข้างทางที่ขี่รถผ่านนะครับขี่รถไกลก็ก็จะเห็นหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับ เป็นทรงโบราณโบราณเลยนะ สองข้างทางเนาะ น่าจะก่ายครับหมู่บ้านนี้ก็ก่ายไปด้วยกันแต่ก็มีไฟฟ้าใสอยู่ครับ ไฟฟ้าใสเห็นเสาไฟฟ้า ต้นสีขาวๆแสดงว่า ต้นไม้ครับต้นไม้เอี่ยมเลย เออ หมู่บ้านก็ตั้งติดๆกันครับอันนี้ก็มาเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งละ โอ้ตั้งติดๆกันเลยหมู่บ้านแสดงว่ามีคนอาศัยอยู่ติดๆติดๆติดกันเลยแถวนี้ นี่ก็เฮิรนทรงเก้าอีกเฮิรนนึงครับ ทรงโบราณโบราณ หน้าผมด้านซ้ายนี่นะยังมุ่ง ยังมีจากให้เห็นอยู่นะครับ ฝาแอมไม้ไผ่ คลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะฮะ ฝาแอมไม้ไผ่ อู้ต้นมะพร้าว ฝาแอมไม้ไผ่ เคาะโง่เคาะโง่ โอ้เลงโง่อยู่นี่ คอกวัวนะครับ โอ้แห่งเข้ามาลึกแห่งเจอหมู่บ้านจังซีแห่งหลายฮะ แห่งเจอหมู่บ้านหลายอย่างซีนะ <laughs> สบายดี วัยรุ่นกันหลาย <laughs> บ้านไก่สอนบอกบ่แม่นเนาะมันหลายบ้านอยู่ โอ้หากเห็นควายนี่แหละ นี่เห็นแต่โง่ เออ สะพานข้ามแก่งฮะ แกง พอแล้วแกงรีบบ่ เอา ไปสัเข้าไป แกงลิ่ม บ้านแกงลิมครับตรงนี้บ้านแกงลิม กะไก่อยู่เด้บ้านแกงลิมกะ เดี๋ยวพาเบิ่งเฮือนคนครับอันนี้ เฮือนชาวบ้านที่อยู่แถวนี้แหละนะฮะ โอ้นี่ด้านหน้านี่ บ้านแก้งลิมอืม ได้เห็นเฮือน โบราณโบราณนะครับอันนี้ก็มีคนอยู่ครับมีคนอยู่มีคนอยู่ ชาวบ้านแถวนี้ ฮะ โอ้โห อลังการงานสร้างเลยฮะแก้งริม ผู้ครับไกลๆครับน้ำย่างแดงเทือกเลย <laughs> สีดินน้ำกับบุลินบ่ได้เด้อนะฮะอันนี้อ่านว่าอย่างน้อ คือลืมเบละ แก้งริมครับคุณอ่ะไกลๆคุณครับแก้งริม เป็นสายน้ำอย่างน้อสายน้ำเซเลนเซเซละน่องบ่เซละน่อง โอ้ยหอนแท้วะ แดดเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงเลยครับหอนขนาดเลย อันนี้ป้ายบ่อทางไงเนาะ ป้าสนาม นี่ยังนี่ อ๋อ ป้าสงวนแห่งชาติโอเขตป้าสงวนแห่งชาติ ป่าสงวนแห่งชาติเลขยี่สิบสามวันนี้เป็นเสาป่าสงแสดงเห็นว่าแถวนี้คือป่าสงวนนะป่าสงวนแห่งชาติเลย นี่คือแก้งริมครับ ก็ไม่เคยมาหรอกผมเพิ่งจะเคยมานี่แหละนะครับ แก้งใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วน้ำก็ไหลเด็กน้อยลงไปเล่นน้ำโอ้ยบ่ย่านมาสู้ <laughs> คุณครับไกลๆผู้เด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้โหน้ำแดงแท้พี่น้องเอ้ย น้ำย่างแดงเลยครับ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางเด้อที่ ที่เห็น เห็นอ่าแก้งริมนะครับ ทางพุ้นกับ ทางพุ้นเป็นป่าเขียวขจีไปเลยครับทางพุ้นครับ แก่งริมมันจะมีแก่งอยู่ตรงกลางอ๋อตรงพุ้น เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้มันเป็นสายน้ำที่มันอยู่สูงกว่าแล้วมันก็ตกไหลๆลงมาป๊าดแต่ทางพุ้นเลยครับแต่ไกลพุ้นครับทางพุ้นเลย แก่งริมนะ อันนี้ไม้เด้ออันนี้ไม้ไม้ชาวบ้านเต็มเลย ชาวบ้านก็ เด็กน้อยเล่นน้ำอาบน้ำซักผ้ากันอยู่นี่แหละนี่คือสายน้ำแห่งชีวิตตัวนี่ หาอยู่หากินหาป่า นะครับอาบน้ำ ใครได้แต่บกินนะ <laughs> เพราะว่าสายน้ำอยู่นี่ชาวบ้านแถวนี้เขาใช้ใช้เลยครับใช้อาบใช้อย่างเลย และที่สำคัญคือเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านน้ำนะครับหาป่าป่านี่ผมว่าน่าจะมีปลาหลากหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ปลาเข่งน่าจะหลายอยู่แถวนี้นะนะฮะปลาเข่งกินเมื่อวานโอ้แซ่บแซ่บครับปลาเข่งครับ เงาเป็นสุดเลยฮะนี่แหละครับแกงลิ่ม อืม โอ้สูงเก่งฮะ <laughs> ผมคือเก่งนะพุ่นน่ะโอ้ บริยานเลยตัวเนี่ย บริยานเลยตัวนี้ป๊าด แต่แม่นสุเก่งเนาะป๊าด เล็กน้อยซุ่มนี้ โอ้ นี่แหละครับเพิ่นว่า เกิดมากับน้ำอยู่กับน้ำนะครับก็เลยบ่ย่านน้ำเห็นแก้งอย่างนี้มาตั้งแต่น้อย หูจักบ่อนลึกบ่อนบ่อนตื้นนะครับถึงน้ำจะไหลจำใดก็เด็กน้อยซุ่มนี้ก็หูครับมองลึกกับบ่ไปครับ มองไหนมีน้ำดูดน้ำยังกับบ่ไปคุณนะโอ้ย บ่ย่านไทเนาะ เอาละนี่ละแก้งริมนะครับเส้นทางการเดินทางนะครับที่ระหว่างทางนะได้พบเห็นเอ่อเรื่องเล่าว ของวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับก็เอาผ้ามาซักอย่างอยู่นี่เต็มเลยครับ ไม้ก็เอามาแต่ทั้งในป่าพุ่นหรือมั้ง ลอยน้ำมา มันจะมีแก้งนึงบุญเนาะเป็นแก้งเนาะ อ๋อเป็นเป็นเกาะด้วยนะ เป็นเกาะเข้าไปในป่าลึกไปเบิ่งกันนะกัน เป็นเกาะครับเป็นเกาะ แก่งลิ่ม อ๋อมันจะมีเกาะพี่พี่ มีเกาะกลางนะนะ แจ๋วแจ๋ว โดดโซ่ดูโดดดูโดดโซ่ โดดน้ำโซ่ดู โดดโดด มีแต่ยานเด้อสู้กับกาเล่นเนาะ แพะภูเขา เรียบร้อยครับเดินทางต่อนะฮะอันนี้คือสายน้ำเซละนองนะฮะเซละนองสายน้ำใหญ่มากเลยนะครับเดินทางต่อนะฮะยังบ่ฮอดเป้าหมายของเฮาอันนี้เป็นแค่ระหว่างทางนะครับแดดคือมาหอนจ่ายไปแต่ละบัดนี้ <laughs> โอ้ยตายตายกูไปไปต่อ แกงลิ้นแกงลิ้น แกงลิ้น บ้านแกงลิ้นอันนี้ก็บ้านแกงลิ้น ไปต่อครับฮ้อนกับไปครับ ฮ้อนกันลุย โอ้โห โอ้นี่มาแตกกันระเบิดถังน้ำมันบ่ ทางก็เริ่มจะยากขึ้นยากขึ้นแล้วครับบัดนี้ ฮ้อนน้ำ ปาด แห้งเข้ามาลึกแห้งเห็นอย่างหลายครับแห้งเห็น ความแปลกๆกันหลายสายน้ำทรงนี้ก็แห้งนะฮะ โอ้สะพาน จึกโอ้ ป้าเด็กน้อยสู่เก่งแท้เล่นน้ำเนี่ย โอ้อันนี้ก็แก่งลิ้นคือกัน คุณอ่ะถือ หาปลากันอยู่โอ้คักแต่สู โอ้โอ้โอ้ โอ้ น้ำไหลมาร่วมกันลงน้ำเซละนอง นะฮะ ทางพุ้น โอ้ เด็กน้อยหาปลากันเต็มอยู่พุ่นอ่ะ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าเป็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านแถวนี้อีหลีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เริ่มต้นกันตั้งแต่ยังน้อยอยู่นะฮะ หาปูหาปลาซ่อนน้ำนี่บอกไปก่อนว่า ผมเองยังยาน แต่เด็กน้อยตัวนี้น้อยนะฮะอายุประมาณสามปีนี่เลยมั้ง ดูคือเก่งแท้ <laughs> โอ้ย น้ำนี้จะไหลไปสมทบกับแก่งลินนะฮะคุณน่ะซ่อนกันอยู่ทั้งคุณน่ะ แก่งลิ้นออกจากแก่งลิ้นแล้วครับ เอาพาไปใส่ต่อเนาะลูกผีเอ้ย <laughs> ทางก็สิเป็นสิแหละถ้าเจอนะเจอฝนตกนี่คือสิ มาลองงองแงงเลยล่ะเนี่ย โง่โง่ โง่หลายๆครับแถวนี้ ที่สู สบายดี ฮอดแล้วฮอดแล้วบ้านอย่างนอประจะเตรียมบ่ บ้านอย่างนอ ฮอดแล้วฮอดแล้ว